ดู iPhone 12 ตัวนี้ดีๆครับ ขอบจอเป็นสีทองแดงเห็นไหมครับ จอไม่ได้เสียนะ เปิดติดปกติ แต่เวลาจอมืดเนี่ย จอเป็นสีทองแดงแบบนี้ครับ อันนี้คือจอเสื่อมสภาพนะครับ เครื่องนี้ 5 ปีแล้ว 12 ตอนนี้ 17 นะครับสำหรับรุ่น iPhone 12 เนี่ย แบบเนี้ยจอเสียต้องเปลี่ยนจออย่างเดียว ซึ่ง จอตัวเนี้ยผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะสำหรับใครที่จอแตกนะครับ ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เข้ามาเปลี่ยนที่ร้านนัดคิวเข้ามานะครับ เปลี่ยนให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินหรือว่ายังไม่พร้อมในการที่จะเปลี่ยนจอนะครับ ใส่ได้เฉพาะ iPhone 12 นะครับสำหรับใครที่จอแตกแล้วยังไม่ค่อยมี budget มีปัจจัยในการเอาไปเปลี่ยนนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนที่เซ็นทรัล westgate ชั้น 2นนทบุรี ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เพราะว่าจอนี้ผมเอาไปเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ร้านช่างต้นอยู่ที่เซ็นทรัล westgate นนทบุรีชั้น 2 ชื่อร้านโฟนเฮ้าท์ครับ